แม่พันธุ์ฝันแม่น ว่าเพิ่น ได้หลายงวดติดต่อกันมาแล้ว ก็เลยสิมาถามงวดนี้สิเป็นจั่งใด มาเบิ่งครับมาฟังครับพี่น้อง เดี๋ยวได้พา ฟังแม่พันธุ์ โอ้สู่ฟังครับ งวดก่อนๆผลฟันวางใดก่อนมันออก
โอ้ย ฝันว่าอั่นเขามาบอก17นั่นล่ะ
งวดก่อนนั่นไปไหน ก่อน 17
ก่อนนั้นนั่นเก้า อันกับแก่บอก
กับแจ้
กับแก่ห้องว่า97 97 บาดที่นี่
อืม เอามันกับแจ้มันอยู่จังไดคือมันได้มาห้อง
ก็ห้องอยู่ตามธรรมชาตินั่นล่ะแต่ว่ามันถึงได้ยิน
มัน
เห็นนอนฟังอยู่
อยู่เรือนเจ้าของหรือว่าอยู่
บ่
เอ้า
แต่ว่ามันก็ห้องอยู่ธรรมชาตินั่นล่ะแต่ว่า
มันห้องอยู่ไสต้นไม้บ่
เออ ข้างวัด
โอ้ไปวัดซั่นบ่
เออข้างวัด
ไปจังหันบ่รึจั่งใด
บาดกันนอนฟังอยู่บาดที่นี่อัน
อืม
ก็เลยว่า
โอ้มันเรือนอยู่ใกล้วัดซั่นติจั่งได้ยิน
เฮียนอยู่ใกล้วัด บาดที่นี่ มันฮ้อนมือสิออก
เออ
คือบอก89 89
ที่แรกมันออกห้องจั่งใดวะ ที่แรก
ที่แรกมันห้อง97 97
เอ้าห้องได้ยิน
เออ ได้ยินวางซี่
ชัดเลยบ่
ก็เลย
โอ้งวด
ออกทั้งล่างทั้งบนแหม่
บัดนั้นมื้ออันสุดท้ายมันบอกมันฮ้องจั่งใดก่อ
มื้อสุดท้ายมันออก8บอก89 89
มันฮ้อง89 89ซั่นบ่
วางซี่ละ
โอ
ก็เลย้ว่า โอ้ยบัดออกมาแล้วออกทั้งล่างทั้งบนเนาะว่าหั่นบัดงวดว่างหัน
ถูกบ่ล่ะ
บอก 17 อย่างเดียว
เจ้าขอ งถูกบ่ล่ะอันงวดเข้าไป คือบอกผู้
ก็ถือกอยู่อัน79 97นั่น
อืม
ก็ถือก
บอกกัน
ก็บ่ได้ซื้อทั้งล่างทั้งบนล่ะ
ผู้อื่น ผู้อื่นเขาเจ้าก็ถูกนำอยู่ติ
เพื่อนเขาเจ้าก็ถือกอยู่
อืม
แต่ว่างวดว่างหันนั่นบอก17แต่ว่าคนก็บ่สนใจนำ
เอ้า กับแจ้ติบ่
กับแจ้บอก
เอ้า กับแจ้อยู่หม้องเก่าติ
อยู่หม่องเก่าแหล้วเนาะอยู่ละวัดเนาะ
อ้อมันเป็นอันกกอยู่กก
โอ้โห
โอ้อยู่กกโพ
อยู่โคโค่
อันนั้น
เด็กๆเพิ่นอยู่ห้อง
ทางสิออกวัด กกโพธิ์ใหญ่ โอ้ อยู่เลาะประตูเลยนะ อันคือเลยประตูวัดเข้าไปจักหน่อยก่อน
ก็อยู่ในวัดนั่นล่ะแต่ว่าเจ้าของถึงได้ยินเพิ่น
อืม
แก่อยู่วัดศักดิ์สิทธิ์เด้อ
ห้อง
โอ้มานอนนั่น
เพิ่นห้องเจ้าของก็ฟัง
เออ
สันนี้เด้อนี่
เรือนอยู่ใกล้ๆวัดมันก็เลยอั่น
เออเฮียนอยู่ใกล้วัด
บ้านใกล้วัด
ดึกปานใดมันฮ้องจั่งใด
กะบ่เลิกปานใดเพิ่นสิฮ้อง
อืมเพิ่นสิฮ้อง
แต่ว่างวดนี้อันนั้น
มันผิดปกติจั่งใดเราจั่งได้
มันผิดปกติถ้า
แต่มันฮ้องนี่กับแจ้ฮ้องนี่
ฟังออก เออฟังออกเป็นเลขใจหีดนี่แหละ
โอ้
บ่ได้ฝันได้หยังดีเด่น
ได้ยินผิดปกติว่าเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเลย
กับหู
คันบอก97 97หรือ79จั่งซี้ก็ออกเป็นจั่งซั้น
โอ้
แต่ว่างวดนี้ก็มีแน่อยู่ดิ
ว่าจั่งใดอันนั้นเอางวด17มันฮ้องจั่งใดก่อ
งวด17ก็17 17อยู่จั่งซั้นน่ะ
ฮ้องจักเที่ย
ฮะ
มันฮ้อง
มันฮ้องเที่ยเดียว
จักเที่ย 17จั่งซี้เลย
17ก็บอกมาบอกหมู่จะหินนี่แหล้ว
โอ้มาสร้างว่าแท้เนาะ
หมู่บ่เอาเฮ็ดจั่งใด
โอ้ผู้ไปนำกันก็ได้ไอ้ก็บอก
เออมาบอกหมู่ซื้อตัวใดแม่จั่งซั้นยายซื้อตัวใดซื้อ17โลดเขาก็บ่เอาเจ้าของก็เลยได้ 70 บาท
ก็บอก เอ้าได้70บาท
เออ
โอ้ได้70บาทได้สองโตรึสามโตสองโต
ได้ อัน ได้สองตัว
อื
เออ
ม
ก็เลยว่ากูสิเอาจัก100คือใดน้อเงินก็บ่มีก็เลยว่าเออซื้อหม้องนี้
โอ้ อืม
50ซื้อหม้องนี้20ก็เลยบ่ถูกคือเก่า หมู่บ่เอาก็เลยได้เลี้ยงหมู่คือเก่าล่ะ
เอาก็ธรรมดาล่ะเนาะผู้ใดถูกเลขเนาะก็ต้องเลี้ยงเขาแหน่ล่ะเนาะ
เออ ยังว่าเอากินสูว่าซั่นดอก
บัดงว ดนี้ว่าจั่งใดเกาะงวดนี้ฝันจั่งใดเกาะ
งวดนี้ก็
ฮึได้ยินจั่ง
อันแต่ว่าก็ว่าสิซื้อลอตเตอรี่นั่น544แต่ว่าตัวสิเอาแท้ๆนั่น19 91
อืม คิดจั่งใดจั่งว่าสิอั่นซื้อ 544
ก็มั่นใจไปจั่งซั้นเนาะ
คิดมักซั้นบ่
คิดมากแหม
กับแจ้ได้ฮ้องไปฮ้องแจ้
กับแกนั่นบ่ทันได้ฮ้องดอกแต่ว่าเจ้าของก็คิดว่าอยู่แต่ว่าก็ฟังอยู่ เขาบ่ฮ้องเขาเพิ่นบ่ฮ้องเราก็บ่ทันว่าได้เนาะ
อืม อืม
มันก็บ่ทันใกล้มื้อเนาะ
โอ้ย จักแหล้วห่าได้ยินก่อนเนาะ
<laughs> แต่ว่าก็บอกเพิ่นๆไปก่อนจั่งซี้ล่ะ
อืมห้า
ผู้สนใจก็สิเอาไว้อยู่
ห้า 544บ่ กับ
544กับอัน9119
9119โอ้9119บ่แม่นฝันบ่แม่นหยังแต่ว่าคิดมักคือจั่งใดเกาะ
ก็คิดว่าจั่งซั้นคันคิดว่ามันก็สิอาจสินั่น
ถือว่ามีเซนส์มีหยัง
เราก็บ่นี่ดอกเนาะ
อืม
คือว่า
คือเห็นมันลอยมารึจั่งใด
มันบ่ทันได้เห็นรอยดอกแต่ว่าก็เว้าผู้เชื่อก็สิเอาไว้ก็แล้วแต่
เออมันก็แล้วแต่ความเชื่อผู้ใดดอก
แล้วแต่บุญ แต่ขนาดมาบอกเป็นตนเป็นโตเขาก็ว่า <laughs> บ่เชื่อ
<laughs> แม่นอีหลีบอกแท้ๆก็ยังบ่ซื้อเดะคน
บอกแท้ๆก็บ่เชื่อ โอ
บัดยามมันอ้อกมาแล้วจั่งโอ๊ยเนาะแม่นบ่
ย โอ้กับแก้มันคือฮ้องจั่งซี้ เขาก็วางสิแล้วเนาะสิวางใดก็ว่ากับแก่ก็ว่ากับแก่เนาะ
<laughs> กับแจก็ว่ากับแจนะ
<laughs> บ่ได้ว่าฝันนี่ล่ะ
นี่กับแจก็ว่าตุ๊กแกนำซั่นแหล้วเนาะจั่งซี้ได้
เออ กับแก่ก็มาห้องเก้าเก้าอัน79 79มื้อใดก็ได้แต่ว่า
อืม
ฮอดมื้อเราสิออกคือบอก89คือเปลี่ยนตัววางสิมันก็ออกอีหลี
สงสัยมันเป็นหยังคือสิซื้อ544ซั้นเดะในงวดนี้
544นี่คือว่าเจ้าของมัก คือมัก มันก็แปลไปคนละนั่นเนาะคันสิว่าเมื่อคืนก็ฝันอยู่ดอกก็ฝ
เอ้าฝันว่าจั่งใดเมื่อคืนฝันัว่าจั่งใด
นว่าไปสอนฮวกนั่นล่ะ
เออ
ไปสอนฮวก ไปกับหลานนี่ล่ะ ก็สอนไปบัดนี้แต่ว่า เวลามาเทนั่นหวิงมันคือหัวสอง
อืม
หูทอจังซี่ล่ะ
อืม
ล้มไปจังซั่นเอ้า
อืม
มันสิบ่ออกของกูหมดบ่ว่าซั่น
อืม
บัดเขามาเทมีแต่หัวกบแหม
ฮวกกบ
เออ
ไปสอนฮวก
เออ มีแต่หัวกบ อันให้เต้นโคโยเคเยอยู่ว่าเนาะ
บัดนี้อันนั้น หวิงเพิ่นรั่ว
เออวิ่งหัวเด้อ
เอ้าหวิงมันอั่น
วิ่งมันหัวเด้อบ่เคยฝันนะน่ะ
หวิงมันก็กลมๆเดะล่ะเนาะ
เออ
มันสิบ่มีศูนย์ซั้นบ่
จักแล้ว
ฮวกนี่มันก็สิห้า ห้าสิหกฮวกฮวกกบมันก็สิเก้า 950บ่
<laughs> แต่ว่าก็บ่ได้ว่าดอกฮอดมื้อล่ะ
เนาะ ถ้าแม่นตีก็สิตี950 905
แต่ว่าไผอยากซื้อก็ซื้อ544ไว้
อืม
กับ9119ไว้
9119กับเก้าไอ้กับ544
เออ เออ
กับเลขฝัน
อาจเพิ่นสิบ่เว้าหลายก็สิส่ำนั้นก็บ่แน่
ฝันนี่สิ
<laughs>
ตี950ฝันนี่แม่นบ่คือบ่
เออ แต่เก่านั่นน่ะตีมันตรงเป๊ะๆโลดเดะล่ะ คืออั่น
ตีจั่งใดผู้ฝันนี่เอ้า
แต่กี้เนาะ
อืม
ฝันว่าอั่นกบ เขาก็ยกถังน้ำแข็งออกแม่นบ่ล่ะ
อืม
บาดทีนี้กบมันกองอยู่ ก็เลยเอามือไปกำเอามันย่อยนำนี่มันออก495แหมเต็มๆไปเลยแหม
บ่
เออ
เออ
ถังน้ำแข็งมันก็เป็น4แม่นบ่ล่ะ
อืมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
กบมันก็เป็น 9บาดมือก็เป็น5ออกเต็มๆเลยแหมหมอ
บาดที่นี่หวิงหัวหวิงหัวซั่นติบาดนี้
เออ เออบัดนี้หวิงมันหัว
หวิงมันก็
เออไปสอนกบหวิงมันหัว
กลมๆ ฮวกกบ
เออ ผู้ใดตีได้ก็เอา
อืม อืม
บ่เคยฝัน
เนาะ
เออ
ถ้าเราตีไว้
คันว่าฝันมันเป็นโลดเดะก็เว้าก็บ่แน่
อืมถ้าเราตีนี่ก็ ว่ามันเก้า
มันสิเป็น02
เออ02 05
เออ
เอาจะซ้ำนี่เนาะ02 05จังซี่เนาะ
จ้า
กับ544ดิ
เออ
กับ91
เออคันกันกับแจ้นั่นบอก
เออ เออเออนั่นก็จังบอกใหม่ได้เด้ออันนั้นก็โทรไปหานั่นแหน่
เออ จังซั่น
หากับแย่ห้อง นะครับ
รอโค้งสุดท้าย
นี่แหละครับความฝัน
แต่ว่าสามงวดแล้วมันมาซ้อนๆกัน
ถือสามงวดมาแล้ว
9009ก็ไปบอกเขาคักๆอยู่เด้อ
รอโค้งสุดท้าย
มาโค้งสุดท้ายว่าซั่น
คันสูบ่เอา โสขี้ไล่ให้กูตัวละ20 บาทในเด้อสู
งวดนี้เพิ่นก็ฝัน
กูมีเงินให้เงินสดเด้อนี่
นี่แหละ
ออกมาเขาว่าเจ้าซื้อแต่ข้างบนพะน่ะว่าโอ้กูแสดงว่ากูบ่มีบุญ
ก็ฝันไปสอนฮวกสอนฮวกก็ หวิงหัว
เออมีหัวสองปอง
ลุงซอก็ตี905 950
มึงคักแล้วนี่เลย วิ่งหัวสองปอง
ก็ฟังเบิ่งก็พิจารณาเอาล่ะครับพี่น้องครับ
สองกล้องปกติสอง
พ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง
เออแล้วแต่ผู้ที่ตีได้แล้ว